สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการขมิบฮาของเราในวันนี้ ประเดิมเทปแรกกันด้วย ความฮาแบบแอบผวาน่าสะพรึง จะสะพรึงขนาดไหนไปชมตัวอย่างกันเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้ แค่ตัวอย่างก็เด็ดชนิดที่ว่าไม่กล้าลุกออกจากจอกันเลยใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มสถานการณ์แรกกันเลย ในเรื่องของขึ้น ของอะไรขึ้นวะ ถ้าคุณผู้ชมกำลังนั่งทานอาหารกลางวันอย่างอร่อยอร่อยตามปกติอยู่นั้น แล้วมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นเมื่อสาวสวยหุ่นเซ็กซี่เกิดอาการของขึ้นขึ้นมา ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงกันล่ะครับ แล้วถ้าคนแถวนั้นล่ะจะมีปฏิกิริยายังไง ไปชมกันเลยครับ พบกับหนุ่มคนแรกของเรากันเลยครับ
ลุงครับ หมี่แห้งไม่หมูไม่ชิ้นไม่ตับไม่งอกไม่ผัก
เรื่องมากก็ไม่ต้องแหลก มาแล้วฮะน้องเขาก็เตรียมตัวจะทานก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยอร่อยเลย น้องขมิบของเรานะครับ เตรียมตัวตามแผนการของเรา
เงียบ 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 เงียบ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรน้องผู้ชายครับลุกเลยครับ ลุกเลยฮะหนีครับหนีโอ้ลุกไปแล้วเจ้าเข้าไปแล้ว ผีเข้าแล้ว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ว้า
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย น้องก็เป็นไรคนนั้นน่ะ
มีของออกด้วยครับ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
ลุกขึ้นไป กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย เงียบ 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 เป็นอะไร เธอเขาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ของเข้าเหรอ
เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว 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 ชามนะครับไม่ใช่ลิฟต์ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
โอ้ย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 เงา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 
เฮ้ย เขาเป็นอะไร กูเปลี่ยนที่ดีกว่า
มาแล้วครับสาวออฟฟิศสวยมากครับคนนี้ครับกำลังเดินไปหาที่ทานอย่างอร่อยอร่อยกินกับเพื่อนนะครับกำลังเมาส์กันเรื่องเจ้านายกันอยู่เลยเฮ้ย
ใครมาตีโต๊ะวะโต๊ะข้างมีปัญหาเหรอ
มีว่าไม่ใหญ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 ่
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย ยอ ออกมาออกมาออกมาไปแล้ว
ลุงช่วยหนูด้วยมีมีดอยู่ฟันมันทีนะหนูกลัว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เข้าตลอดเลยครับเข้าตลอดแล้วตอนนี้ ยังไม่ออกสักทีเข้าตลอดเลย
กูจะได้กินไหมวะวันนี้
แล้วน้องเขาก็ลุกไปครับ
ทิ้งให้โต๊ะข้างๆกับที่ยืนสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่
งงถึงก็หนีนะน้องเสื้อแดงวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยครับอีนี่ใครไม่รู้น่ากลัวที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเล่นเอาผวาไปตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะมาต่อกับสถานการณ์ต่อไปของเราไม่เพียงแต่ฮาอย่างเดียวยังปนความหลอนกันด้วยเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าผีฮาพาหลอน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 
เฮ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมกำลังรอรถกลับบ้านในช่วงโพเพแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นถ้าคุณผู้ชมปะจะเอกับผีขมิบของเราคุณผู้ชมล่ะจะทำยังไงแล้วคนแถวนั้นอ่ะเจอผีขมิบของเราเข้าจังๆล่ะเขาจะทำยังไง
อุ้ยงั้นไปชมกันเลยครับ
จะไม่มาเลย
มากันแล้วครับท่านผู้ชมหน้าม้าสองคนของเราก็เข้าประจำตำแหน่งเพื่อให้เข้าแผนการขมิบของเราในวันนี้
พี่คะโทษนะคะกี่โมงแล้วอะจ๊ะ
แกล้งถาม
กี่โมงแล้วคะพี่
อ่ามีถามเวลาครับ
ดูเหมือนป้าจะไม่ค่อยอยากจะตอบสักเท่าไหร่
สองทุ่มแล้วเนี่ย เขายังมึงรู้เรื่องหรือยังเนี่ย
เรื่องอะไร
ตรงเนี้ย เขายังไม่มาเชิญวิญญาณเลยนะ
อ่ามีเอียงหูฟังมีเอียงหูฟัง
เฮ้ยเขาคุยอะไรกันวะน่าสนใจเปล่าอ่ะ
อุ้ยเสียวครับเสียวสันหลังครับเสียวสันหลังโอ้ยภาวะเริ่มจับพระครับจับพระนิดหน่อยฮะผม
เขาบอกว่าสองสามวันที่แล้วมีคนเจอนะเว้ย
เจออะไรอ่ะ
เอาละครับ
เจอ
เริ่มฟังเริ่มตั้งใจฟังครับผม
เราเดินไปดีกว่านะนิดเดียวเอง
เอาละครับจุดไคลแม็กซ์ของเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับหน้าม้าของเราลุกออกครับ ยังยังยังไม่รู้สึกอ้าวผีเรามีไอด้วยมีไอนิดหน่อยนะครับ ปาหันมาแล้วครับหันมาแล้ว
สะกิดเธอ เธอมันใช่ใช่ไหมไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไม่รอกันเลยครับวิ่งป่าลาบกันไปเลยทีเดียวน้องขมิบของเราเป็นไงครับผมโอ้โหแต่งตัวได้สุดยอดมากเลยอ่ะเอาครับเรามาเปลี่ยนเป็นสถานที่ศาลาไม้ชวนหลอนกันเลยทีเดียวนะครับผมพี่มอเตอร์ไซค์นะถึงกับหันไปมองหันไปมองข้างหน้าระวังรถ พี่เสื้อฟ้าของเราเดินมาแล้วครับไม่กล้ามองมีเลเลโอ้โหถึงก็ต้องกำหลวงพ่อที่ห้อยอยู่ตรงคอนะฮะยังไม่แน่ใจครับมีการหันกลับไปดูอีกรอบนึงว่าใช่ไม่ใช่เอาครับมาพบกับเด็กนักเรียนนะฮะน้องเกรียนของเรานะครับมีการขอถ่ายรูปด้วยช่างกล้าจริงเลยนะน้อง น้องรู้เปล่าเป็นเซเลบผีนะ อุ้ยโดนเขาแล้วโดนเขาแล้วโดนเขาแล้ว อ่าอ่าคุณผู้ชมครับก็มิดกันพอไหมล่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันความฮาของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้แต่ตอนนี้ไปพักหายใจหายคอกันก่อนนะครับ มาแล้วครับขมิบ <laughs> หาเยอะไปหน่อยในช่วงนี้ขอเสนอชื่อเรื่องมนุษย์กล่อง กล่องอะไรอ่ะแล้วทำไมต้องไปอยู่ในกล่องบ้านไม่มีอยู่หรือไง เออแปลกอ่ะถ้าคุณผู้ชมเจอชายหนุ่มที่เขาเตรียมตัวจะไปทำงานมันคงไม่แปลกใช่ไหมล่ะครับแต่นี่เขาดันพรวดพลาดออกมาจากกล่องกลางที่สาธารณะอุตะ คนหรือปูเสฉวนกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพ่อหนุ่มขมิบของเรานั่นเองไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคนที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้จะมีปฏิกิริยากันยังไงกันบ้าง มากันแล้วครับกับกลุ่มนักศึกษาของเรานะครับจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาหนึ่งสองสาม ตกใจกันเลยทีเดียว นี่ครับเป็นกลุ่มน้องผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเฮ้ยเหมือนจะรู้นะเหมือนจะรู้แต่กลัวๆอืมเฮ้ย ถึงจะสะดุ้งกันเลยทีเดียวครับผมมียิ้มมียิ้มตกใจมาแล้วครับน้องผู้หญิงครับถือถุงถืออุ้ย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 ไอ้บ้า มาแล้วครับสองสาวครับสองสาวสาวน้อยหรือสาวมากเนี่ย <laughs> ถึงก็พูดไม่เป็นภาษาเลยเหรอครับป้า มาพบกับน้องนักเรียนคนนี้กันเลยครับผมอุ้ยตกใจเหี่ยวแทบลาดเลยดูสิโอ้โหสะดุ้งเลยอะ
มาจากไหนวะ
มาแล้วครับกลุ่มชายหนุ่มอุ้ยเกือบออกสาวเลยอะแมนจริงปะเนี่ย น้องผู้หญิงสองคนครับเดินมาแล้วเขาอุ้ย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 เขาตกใจอะตัวเองอะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะอุ้ยกำหน้าอกเลยอกยิ่งมีน้อยๆอยู่นะ มาอีกคนแล้วครับมนุษย์กล่องของเรากำลังเตรียมตัวไปทำงานเลยครับ มาแล้วครับพี่ผู้ชายใส่แว่นนะครับเดินมาด้วยถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวโอ้โหตายแล้วหมดความแมนกันไปเลย ทำเอาพี่ผู้หญิงยิ้มแป้นกันไปเลย สงสัยสงสัยคุณลุงคนนี้อาจจะตกใจตกใจไปเลยครับโอ้โห ตกใจวิญญาณแทบออกจากร่างเลยลุง มาถึงพี่ผู้หญิงคนนี้ฮะกำลังเดินคุยโทรศัพท์อยู่เอออุ้ย ตัวเองตัวอะไรไม่รู้ออกมาจากกล่องอะน่ากลัวจังเลย หมายคู่เลยครับว้ายโอ้โหพี่ผู้หญิงถึงก็ผวาพี่ผู้ชายถึงก็ต้องปลอบใจกันเลยอะโอ้โอไม่เป็นไรเขาอยู่ข้างตัวนะ มนุษย์กล่องของเรานี่กิฟเก๋เท่จุงเบยจริงๆนะครับ มาต่อความฮากับเหตุการณ์ต่อไปทักคนผิดเคยใช่ไหมครับผมว่าทุกคนเคยทักคนผิดหน้าแตกกันมาแล้วแต่วันนี้เราจะให้น้องขมิบไปลองทักคนที่ไม่รู้จักคนที่เดินผ่านไปผ่านมาดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงน้องเขาจะจำได้ไหมเอ๊ะไปดูกันเลยดีกว่า
อ้าวค้าม
ใครวะ
ค้าม
มันเรียกใครวะ
เป็นไงสบายดีเปล่า
ผิดคนหรือเปล่าครับ
ไม่ผิด
ว่า
เราเคยเรียนด้วยกันอยู่เลยตอนนั้นอ่ะเธอยังมาเล่นกับเราอยู่เลยตอนนั้นอ่ะเอา
เรียนชายล้วนนะ
เอาลูกบอลอ่ะชอบเขวี้ยงใส่เราแล้วก็เอาไอเนี่ยกระดาษอ่ะปาใส่หัวเราแล้วเราก็โกรธมากเลยอ่ะอืม
ความจำแม่นนะเนี่ย
ใช่
ยังนึกไม่ออกเลย
เอ้ยจริงจำแล้วเป็นไงบ้างอะแฟนสบายดีปะ
อ่า สบายดีครับ
แล้วมีลูกยัง
ยังยังยังไม่รีบมี
เอาทำไมอ่ะ
โอ้โหรีบมีทำไม
แล้วแฟนแล้วแฟนคบกันนานยัง
ก็ประมาณห้าปีละ
เหรอเออดีใจด้วยแล้วเมื่อไหร่จะแต่งอ่ะแต่งยัง
แต่งเรียบร้อยแล้วครับ
โอ๊ยแล้วทำไมไม่เห็นเชิญเราเลย
เพื่อนรุ่นเด็กๆยังเจอไม่เจอกับทุกคนเลยบางคนก็ไม่แทบจะไม่เจอแล้วมั้ง
เหรอ
เออ
แล้วแล้วได้ไปงานโรงเรียนบ้างปะ
ไม่ได้ไปเลย
เหรอ
พอย้ายบ้านด้วยแหละ
อ๋อแล้วบ้านไปอยู่อยู่ตรงไหนอะ
ย้ายมาอยู่ลำลูกกา
อืม
ไปธุระกันนะครับ
เอ้ยไปแล้วเหรอ
คุยกันเป็นตุเป็นตะเหมือนรู้จักเขาเลยนะน้องขมิบ
ใช่พี่นัทเปล่า
Not now.
ใช่เอ้า you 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 name นัท I V you you forget I
I don't really remember.
โอ้ you you รู้จัก I you WeChat กับ I you
Oh, I chat with you.
Yes.
Oh, how are you?
Oh.
Long time. It's been a really long time.
เฮ้อ
Uh, like two years before.
you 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 จำ I ได้ไหม
Yeah. Hi, Nitnoy.
เหรอ
Huh?
ใช่เหรอจำได้เหรอ แต่ I จำ you ไม่ได้ โอ้ I'm sorry
โอ้อะไรของมันฝรั่งงง
คุณยาย สวัสดีจ้ะ
ไปยังไงมายังไงเนี่ย
จำหนูได้ไหม
ยายไม่อยากจำเลยหลานเอ้
ลูกลูกยายเป็นไงมั่งสบายดีเปล่า
ย
ฮะ
หนูเป็นเพื่อนลูกคุณยายไง น้องแอนน่ะ ใช่
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
ไอ้ ทำไมจะไม่ใช่ก็ตอนนั้นหนูยังไปเล่นบ้านอยู่ที่บ้านยายอยู่เลย
มึงใครวะ
หลานคุณยายไงแอนน่ะ
เออเออใช่ใช่เออเออใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ไหม
อ๋อใช่ก็ใช่
แต่ว่าหนูว่าลืมไปแล้วแหละคุณยาย หนูหนูลืมคนชื่อแอนไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าหนีกันซะงั้นน่ะ
พี่ พี่จำหนูได้ไหมเนี่ย แม่เป็นไงบ้างอะสบายดีปะ
หนูคืออะไรอ่ะ
วีวีจำวีไม่ได้หรอพี่ พี่นาใช่เปล่า
ไม่ใช่พี่นาอยู่นู่น
เฮ้ย พี่นาอยู่ไหนอะ
ในตู้อะค่ะ
เฮ้ย ในตู้ไหน
ยังไงตัวเองทักคนผิดแล้วมั้ง
โอ้ยจำเคยจำเคยไปบ้านพี่นาอยู่อะ
เคยมาบ้านกูตอนไหนวะ
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าพี่ไปอยู่นี่พี่ไม่ไม่ได้อันนี้ใครเลย
เอ้าเหรอ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนี่แค่สเต็ปเบาๆนะไปหากันต่อเลยดีกว่า มาต่อกันที่เรื่องดีๆกันบ้างนะครับช่วงนี้ประเทศไทยของเราน้ำใจนี่หายากจริงๆเลยแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าประเทศไทยเรามีซุปเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาจริงๆคนไทยนั้นอยากให้ช่วยเรื่องอะไรมากที่สุด
ให้ที่นี่มีแต่รอยยิ้มมีความสุขในการเดินช้อปปิ้ง
ช่วยให้โลกนี้มีความสุขค่ะ
อยากให้ช่วยให้ประเทศไทยแบบ รักกันเยอะๆค่ะ
อ่า รู้ละ
ในที่สุด เราก็พร้อมที่กอบกู้โลกแล้ว จะรอช้าอยู่ทำไม ไปเลย
ไปดูซุปเปอร์มิบกันเลยดีกว่าว่าจะพิทักษ์ความฮากล้าทำความดีได้ไหมแล้วคนไทยจะรู้สึกยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาดูภารกิจแรกของซุปเปอร์มิบกันครับช่วยผู้พิการทางสายตาสุดยอดจริงๆเลยซุปเปอร์มิบ มันบ้าหรือเปล่าวะ เอาไปห้าบาท เต้นดีไปยี่สิบเลย ได้มายี่สิบแล้วครับ สายไม่หยุดเอวดีจริงๆเลยนะพวกคุณ เป็นโลโก้กูจะตีให้ตายเลย มาแล้วครับซุปเปอร์มิบของเราโอ้โหช่วยคุณลุงขึ้นรถรับจ้างนะช่วยถือของให้
ขอบใจมากเลยไอ้หนู
ขึ้นก่อนเลยลุง
ถึงอากาศร้อนยังไงซุปเปอร์มิบของเราก็ไม่หวั่นทำดีต่อไปนะซุปเปอร์มิบมาช่วยน้องรับบริจาคใจบุญจริงๆเลยนะจ๊ะ หรือว่าแอบชอบน้องเขาอยู่ ดูสิซุปเปอร์มิบได้เงินบริจาคมาเยอะเลย พี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ป้าท่านนี้กลัวซุปเปอร์มิบจะเหนื่อยโอ้โหยื่นน้ำส้มมาให้ใจดีจริงๆเลยครับคุณป้า ดูคนรอบๆข้างสิครับยิ้มแย้มแจ่มใสไปกับซุปเปอร์มิบเลย หนูชอบจังเลยค่ะ
มาจ้าป้ามาช่วยมาช่วยมาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยจ้า
โอ้ยน่าจะมืดแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากค่ะ
ลุยครับลุยลุย
นี่แหละครับน้ำใจของซุปเปอร์มิบของเราเป็นไงบ้างล่ะครับภารกิจของซุปเปอร์มิบวันนี้ก็หมดลงแล้วแต่ก็อยากให้คนไทยมีน้ำใจกันเยอะๆนะครับพักให้หายเหนื่อยกันสักครู่เดี๋ยวมาหากันต่อในรายการขมิบฮา มาแล้วครับสถานการณ์ขมิบวันนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่เกิดขึ้นที่กองถ่ายรายการสปอร์ตแซบโดยเหยื่อของเราก็คือพิธีกรชายพี่ม่อนของเรานั่นเองโดยเราจะสร้างสถานการณ์ให้พี่ม่อนเชื่อว่าน้องขมิบเป็นคนขวางโลกไม่เชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางแล้วมักลบหลู่อยู่เสมอแล้ววันนี้น้องขมิบก็มีอาการแปลกๆแถมยังลบหลู่เจ้าที่อีกถ้าน้องขมิบผีเข้าขึ้นมาไปดูกันเลยว่าพี่ม่อนของเราจะทำยังไง มาแล้วครับพี่ม่อนของเรานะครับเดินมาถึงกองรายการสปอร์ตแซบพอดีเลย มาถึงที่กันแล้วครับก็พูดคุยกับพี่อ๋อมสกาวใจของเรานะครับทักคนเข้าไปทั่วจะรู้ไหมเนี่ยจะโดนแกล้งเนี่ย
ไอ้ ว่าไงอะสบายดีเปล่าต๊ด ต๊ด ได้ผู้ชายไปกี่คนแล้วอะตอนเนี้ย แหม กกหัวสีทองเลยนะอืม
พี่อ๋อมเราก็บิ้วนะครับว่ามีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ให้พี่ม่อนไหว้ แล้วดูอาการพี่ม่อนนะครับปึ๊บเห็นแล้วอืมเป็นพ็อปที่เราวางไว้นั่นเอง อ้าวตามแผน จะออกยังไหว้เลยครับผมโอ้โหเป็นคนที่เชื่อถือในเจ้าที่มากเลยโอ้โหเข้ามาเข้าออกต้องไหว้นะครับ
ใครเอาปากกาไปเนี่ย
น้องขมิบของเราขึ้นครับ เอาละครับน้องขมิบเราจะเข้าตามแผนครับเกิดอาการโวยวายขึ้นมาพี่ม่อนเราก็หันมามองข้างบ้างฟังอยู่บ้าง
เดินไปไหว้ด้วย
ไหว้หน่อยเหอะไหว้เจ้าที่นิดนึงเขาไหว้กันหมดอะน้องขมิบ
เขาไหว้กันหมดมีแกคนเดียวเนี่ย มาจะถ่ายถ่ายสถานที่ก็ต้องไหว้ด้วย
ทำอะไรน้องขมิบทำอะไร อืมไม่ดีนะอยาอยายังอีกยังอีกยังอีก
ไอเว
ดีอย่าไปลบหลู่ดีอย่าไปลบหลู่
อุ้ยเขาเตือนแล้วนี่ครับพี่ม่อนของเรามองเตือนนะครับไม่เชื่อน้องเราไม่เชื่อเอาน้ำไปทิ้งเฉยเลยตามแผนมากๆเลยครับผม
ไอเว
อือหือ เอ้าเตะเตะกระถางทูบนะไม่ใช่ลูกฟุตบอลเตะอยู่ได้นั่นโปรดิวเซอร์มาว่ายังไม่หยุดอีกอือหือแต่น้องขมิบบอกว่าโดนโปรดิวเซอร์ตีเจ็บจริงนะครับยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด
อ่ะอีนี่อยากลอง
น่าเกลียดของเขาที่นี่
อ้าวพี่อ๋อมก็เตือนไม่ฟังอีกดูซิทำได้ไงเนี่ยพี่ม่อนเราถึงก็งงเลยครับว่าน้องขมิบเราทำไปได้ยังไงโดนเข้าไปอีกดอกแล้วดังเพี้ยเลย
เป็นอะไรเนี่ย
อืมพี่ม่อนว่าหน่อยเร็ว
น้องมันเล่นมันเล่นยาอะไรมาปะวะ
น่าจะเป็นยาคู
เล่นอยู่พี่อ๋อมตลอด
มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ยมันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย
นั่นนะสิมันเป็นบ้าอะไรของมัน
เก็บที่ไหว้ด้วย
ทีมงานของเราก็จัดพ็อปให้เข้าที่ให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อความสมจริงยิ่งขึ้น ลูกช้างขอโทษนะคะเพื่อนหนูไม่ได้ตั้งใจ อย่าว่าเพื่อนหนูเลยนะคะ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ต้องย้าย location ใหม่กันแล้วนะครับน้องขมิบของเราหน้าดำคร่ำเครียดเลยทะเลาะกับแฟนมาหรือเปล่าน้องอืมเป็นไรละน้องขมิบพี่ม่อนถามอะยังอุตส่าห์เป็นห่วงน้องขมิบห่วงตัวเองก่อนไหมว่าจะโดนอะไรมั่งช่วงนี้ทีมงานของเราก็บิ้วให้พี่ม่อนเชื่อสนิทใจนะครับว่าน้องขมิบของเราไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์จริงๆดูสิพี่ม่อนตั้งใจฟังเลยอะ ยังอีกยังจะทำอีกน้องขมิบอย่านะพี่ม่อนเตือนแล้ว บอสก็เตือนแล้วยังไม่ฟังอีก พี่ม่อนถึงก็จับกระเป๋าหนีกันเลยทีเดียวแหมกลัวของเข้าเหมือนกันละสิ ไม่เอาไม่เอากูกลัวกูไปดีกว่า แน่ไปนั่งซะห่างเชียวพี่ม่อนจะกลัวอะไรล่ะครับ กูสาหนีมึงจะมานั่งใกล้กูอีกเล่นคุกกี้รันดีกว่าจึงจึงจึงไงอะตัวเองจึงจึงจึงกูไม่มองยังไงกูก็ไม่มองเอางี้ดีกว่ากูแกล้งหลับดีกว่าถึงก็แกล้งหลับใส่ซะงั้นนะพี่ม่อนกลัวน้องขมิบขนาดนั้นเชียวเหรอ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้กันแล้วนะครับถึงช่วงเวลาที่พี่ม่อนต้องกลับบ้านทีมงานเลยขับรถมาส่งน้องขมิบก็ต้องมาส่งด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแหมมาถึงรถแล้วน้องขมิบก็มาส่งด้วยแหมมีน้ำใจจริงๆช่วยถือกระเป๋าด้วยแต่พี่ม่อนจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะโดนอะไรต่อไป
ไอ้นั่นน่ะของคนอื่น
แน่แน่น้องขมิบจับแขนเขาให้แล้วพี่ม่อนของเราถึงกับหน้าซีดไปเลย อ้าวเป็นห่วงน้องขมิบด้วยน้องขมิบเป็นอะไรครับน้องขมิบกูไม่ได้ห่วงกูกลัว ทีมงานของเราก็บิ้วเต็มที่ตบหน้าตั้งสติจำทีมงานได้ไหมน้องขมิบ ดูสิจับมือพี่ม่อนซะแน่นเชียวน้องขมิบ
เป็นไรวิหายใจเข้าลึกๆเป็นไรวิ
จำพี่ทีมงานได้ไหมจำพี่ทีมงานได้ไหมน้องขมิบเล่นสมจริงมากเลยครับ พวกมึงมาด้วยกันใช่ไหม ก็มาด้วยกันไม่ใช่เหรอน้องขมิบ เราก็นั่งรถคันเดียวกันมานะ อ้าวกุลซีกุลซีตามอน เอาล่วงไปแล้วครับลงไปนอนแล้วครับลงไปนอนแล้วชักเลยชักเลย
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยตามไปตามพี่เอเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอยู่กับน้องก่อนอยู่กับน้องก่อน
เอาพี่มอนจะไปไหนพี่มอนจะไปไหน
รถมาเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตาม พี่เอก่อนอยู่กับน้องก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยอยู่นี่ดิอยู่นี่ดิ
เอ้าหนีไปซะงั้นน่ะทีมงานของเราทิ้งให้พี่ม่อนอยู่กับน้องขมิบกันสองต่อสองอีกแล้วพี่ม่อนอยู่คนเดียวแล้วทำยังไงต่อแล้วเนี่ยพี่ม่อนอยู่คนเดียวแล้ว
ไม่รู้ฮะพี่มีมี
อ้าวเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วสิครับเมื่อพลเมืองดียื่นมือเข้ามาช่วย
วิ่งไปบอกยามตรงประตูเนี้ยตรงตรงป้อมตรงนี้ให้หน่อยบอกว่า
พี่ไม่ต้องตามยามตามปอเต็กตึงไปเลยน้องเขาใกล้ตายแล้วตามปอเต็กตึง กลายเป็นที่สนใจของพลเมืองดีไปเลยโอ้โหมากันเยอะแยะเลยแต่น้องขมิบเราก็ไม่หวั่นนะครับยังเล่นบทต่อไปโอ้โหมากันเต็มเลยครับตอนนี้เนียนมากเลยน้องขมิบดูสีหน้าพี่ม่อนสิเชื่อสนิทใจไปเลยอู้น้องขมิบมีหมอนด้วยเอาผ้าห่มไหมล่ะน้องแหมเดี๋ยวพี่หามุ้งมาให้นะเดี๋ยวยุงกัดน้องขมิบของเราเล่นได้สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงเลยขนาดคนแถวนั้นยังเชื่อสนิทใจถ้าจะไม่ได้การซะแล้วครับพลเมืองดีแห่กันมาดูยกใหญ่จนทีมงานของเราต้องกันคนออกไปเพื่อให้เข้าแผนเดิมถึงก็ต้องสวดมนต์ไล่ผีกันเลยเหรอครับพี่ม่อนคาถาอะไรอะอปาติเออปาติเทเทนาแล้วแผนการของเราก็ดำเนินต่อไป
เฮ้ยพี่มึงนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย นะเว้ย
โหพี่ม่อนถึงก็ต้องควักโทรศัพท์โทรหาแม่กันเลยเหรอครับแม่ครับแม่ครับช่วยม่อนด้วยมันไม่ยอมปล่อยมือม่อนเลยอะม่อนกลัว แล้วพี่ม่อนก็เสนอให้ทางทีมงานพาน้องขมิบไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่ได้ลบหลู่ไว้เป็นไงนะครับน้องขมิบของเราของเข้าแล้วดิ้นแล้วเจ้าเข้าไปแล้วครับผมตอนนี้เอ้าตีศอกเข้าไปตีเข่าเข้าไปตีเข่าเข้าไปเอ้าไม่ใช่อะไรไม่ใช่มวยนะครับผมถึงก็ต้องเอาพระคล้องคอกันเลยทีเดียวน้องขมิบของเราเจ้าเข้าต้องเอาพระคล้องแล้วครับถึงก็ดิ้นกันไปเลยปล่อยกูนะปล่อยกูนะกูเจ็บปล่อยกู ปล่อยกู กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูแกล้งมาตั้งแต่เช้าแล้วกูเหนื่อย ทีมงานของเราก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยไหมทุกคนเหนื่อยกันหมดแล้วอยากกลับแล้วกูเหนื่อย พี่มอนรู้ตัวแล้วครับผม โอ้โหด่าไอ้สะพานด้วย เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อยนะครับ แต่ทางที่ดีไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันนะ เฮฮากันพอหอมปากหอมคอนะครับ ครั้งหน้ารับรองว่าต้องขมิบฮากว่านี้แน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างเป็นไง
ฮะ
กับรายการขมิบฮา
รู้สึกว่าทำได้ยังไงครับขอถามนิดนึงว่า
happy ไหมคะ รักน้องไหมรักน้องไหม
ทำไมต้องทำร้ายผมขนาดนี้
น้องลงทุนมากจะมาขวางแต่เช้า
ผมโคตรรักมันเลยตั้งแต่เช้าแม่งทำหน้าบึ้งตึงตังแล้วอย่างเงี้ยคือตายเลยตายเลยตายเลย สนุกดีครับสนุก
โอเค